เมื่อมีน้องในสตรีมมาท้าว่าถ้าได้ที่ 1 ให้ 100 ดาว เอาสิครับ จัดเลย จัดเลย จัดเลย
ขอบคุณ35ดาวนะครับผม ที่ 100 ดาว จริงวะน่ะเฮ้ยเอาเลยกันน่ะ เฮ้ยท้า ถูกคนแล้วครับท้าผมไม่ได้เนี่ยเลยที่หนึ่ง เดี๋ยวจบแล้วเปิดนะครับเดี๋ยวเปิดให้ฟังนะครับ แป๊บนึง ขอกำลังใจด้วยทุกคน ที่หนึ่งต้องมาแล้วครับขอกำลังใจด้วยครับ ที่หนึ่งต้องมาแล้วครับผมจังหวะนี้ ขนาดเล่นธรรมดายังไม่เคยได้ครับ สู้ๆพี่ขอบคุณครับผมครับ ขนาดเล่นธรรมดาไม่เคยได้เลยครับผม <laughs> 9แล้ว19แล้ว19แล้วครับ19คน ที่สองไม่ได้เลย ที่สองตาปามต้องให้พี่ดิ ที่สองวันปลอบใจไงดาวนึงพี่ก็เอา ดาวนึงพี่ก็เอาครับ ไม่รู้จะได้ที่อะไร แต่ที่รู้อ่ะมันบวกกันเรา ขอแอบก่อนกันนะ คนโคตรเยอะเลยทุกคน คนโคตรเยอะเลยทุกคน โอ้ยโคตรเยอะเลยครับ เอ้ยสี่คนแล้ว เอ้ยเอ้ยทุกคน เฮ้ยเหลือสามครับ เหลือสาม เอาไงครับจะ เอ้ยตื่นเต้นวะ อยู่ข้างล่างหนึ่งตัว เอาไงเอาไง ขอแล้วที่หนึ่งนะ อย่าอย่า เชดเค ทุกคน มาครับผมมาเอ้ยนี่คือรอดเอ้ยเฮ้ยเอาครับผม ธรรมดาครับธรรมดาครับ เอ้ยยังไงครับผม100 ดาวยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย บอกแล้วอย่าท้าครับผมนะพี่คนแล้วเอ้ยมันไม่ใช่แล้วครับผม คือ อาย <laughs> เอ้ยมันดีครับสนุกมากเลย
Los que me criticaron, los que me dieron la espalda y me malinformaron.